อ่ะถามถึงบรรยากาศวาเลนไทน์เมื่อคืนค่ะมันหวานแหววอะไรขนาดนั้นน่ะ
เออ
ก็ปกติเราก็
นี่แหละนี่แหละ
ปกติเหรอ
มันก็แค่เมื่อวานเราก็แค่ ว่างทั้งคู่ก็หาเวลาอยู่ด้วยกันเฉยๆครับ
ไม่ได้แบบว่านัดล็อกคิวอะไรอย่างงี้คือว่างพอดี
เออไม่ได้ล็อกคิวไว้
ล็อกว่างไว้รอรับงานแต่ยังไม่มี
อ๋อ
เออ
งาน
อ่า
ไม่มีงานพอไม่มีงานก็เลยไปกินข้าว
อ๋อที่ประกาศครั้งที่แล้วว่าว่างอยู่
อ่
อ่
เออก็คือ
า
า
ร้านนี้เลยที่เราบอกเราจองไว้เพื่อที่จะพาน้องไปกิน
ใช่ครับก็ช่วยๆกันเลือกแหละก็ช่วยๆกันเลือก
เออ เออเป็นยังไงคะบรรยากาศการแบบ
อืม โมเมนต์เป็นยังไงเอาอะไรมาแลกกันดอกไม้ช่อไหนของใครกรอบรูปนั้นของใคร
วาเลนไทน์ปีนี้ อืม
กรอบรูปเล็กให้น้อง
อ่าน้องให้ช่อดอกไม้
อ่า
น้องให้ช่อดอกไม้
อืม
อืม
คืออย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปว่าน้องอะชอบนั่งส่องดอกไม้เวลาเราซื้อช่อให้อะ
ทำเองไหมกรอบรูป
อืม
อ่า
รอบนี้ก็เลยอ่ะเอามาแปะเลยแล้วก็
แล้ว
ดูไปเลย
ดอก
ให้ดูเลยอ๋อ
นะทีละดอก
ดอก
เหรอเอามาแปะเป็นรูปเป็นรูปเนี่ยเหรอ
เป็นกรอบรูปไม่
เป็นกรอบรูป
อ๋อ
ได้ตามไอจีเล็กหรอ
ดอกไม้
อ่ะ
อ่ะ อ่ะแล้วแบบเราเลือกยังไงว่าแต่ละดอกแต่ละชนิดเอามาใส่ไว้ในนั้น
เออ
ก็ที่ร้านเลือก
อ๋อ
เออ
โอเค
หรือว่า request เองผมจะเอาดอกนั้นดอกนี้ดอกโน้น
อ่ะเรารู้ไหมว่าเออแต่ละดอกมีความหมายยังไง
มีความหมายอย่างเช่นดอกนี้มันมีความหมายยังไงอะไรเงี้ย
โอ้โหมันเป็นร้อยดอกเลย
อ๋
เออ
ใช่เอามาเรียงเรียงกันเป็นแบบดอกไม้แบบ
อ
feel เขาทำเป็นดอกไม้สดแล้วมาทำให้มัน แห้งทันทีแล้วก็
ไม่ให้
อ่า
มาแปะใส่กรอบ
อืม
เป็นกรอบรูป
รูปเป็นกรอบรูปสวยๆมันก็ได้คือน้องชอบดอกไม้ใช่ไหม
เออ
เออ
เราก็เลยให้เป็นดอกไม้แบบนี้ไม่มีช่อ
อ่า
เออ
เป็นดอกไม้กรอบรูปน้องก็ได้แบบได้ทั้งดอกไม้ด้วยแล้วได้เป็นของขวัญวาเลนไทน์
แล้วโบไม่ถามเหรอแบบเฮ้ยทำไมถึงเป็นทำแบบนี้ให้หรือว่าอันนี้ดอกอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีความสงสัยไหม
น้องก็ไม่ได้สงสัยน้องแต่น้องชอบมากนั่งดู
อ่า
อืม
นั่งดูทั้งวันเมื่อคืน
ไม่ดูเราเลยเหรอ
อืม
ไม่ดูเราเลยนั่งดูแต่กรอบรูป
น่าจะดูกรอบรูปน่าจะมองกรอบรูปมากกว่ามองหน้าเลย
แล้วก็ถามไหมว่านี่ดอกอะไรเขาถามไหมว่านี่ดอกอะไรดอกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจกว่า
เขารู้จักทุกอย่างเขารู้จักดอกไม้หมด
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ
แต่เล็กก็ไม่รู้
เออ อ๋อ
เล็กไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าเล็กก็ดูว่ามันแบบดูสี
อ่า
อืม
อืม
เออ
เราเลยรู้ว่าน้องชอบโทนสีไหน
อ่
เออเออ
อะไรก็มีคุยกับที่ร้านว่าแบบ
า
เอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ร้านก็ส่งมาแล้วก็แก้ให้มันแบบ
อ่า
นานไหมนะทำสั่งไปนานไหมกว่าจะได้
เป็นอย่างที่นั่น เกือบเดือนนะ
อืมแต่ว่าเป็น
ใช้เวลานาน
กันล่วงหน้า
ชิ้นเดียวในโลกเลยทำให้โบ
ที่นู่นในโลกแน่นอน
เอ้
ว้าย
ว้าย
ยอ่ะแล้วที่เขาให้เรามันมีความหมายพิเศษยังไงไหมแบบเหมือนสีมันหายากเหมือนกันนะ
มายังไง
อืม
เออยังไงล่ะ
ไม่ได้เห็นค่ะ
เป็นดอกไม้
เออไม่ตามไอจี
ตามเดี๋ยวเออมันไม่มีเวลาดูเท่าไหร่
ดูก่อนจะได้ตอบถูก
เออ
อ่ะเลย
ก็ คือน้องก็จะชอบซื้อดอกไม้ให้เราแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
ปกติก็จะมีหลายๆสีหน่อยแต่มารอบนี้ก็เป็นแบบสีสด
ฮะ
อืม
ชมพูแดงมาเลย
อืม เออ
แต่ว่ามันไฮไลท์มันอยู่ที่รูปสุดท้ายของน้องแหวน
เออ
แหวนเออ
ที่นิ้วกันนะใส่มันนะคะยังไงคะ
แหวนคู่หรือ
เออเป็นแหวน
แหวน
แหวนคู่หรือ
แลกกันหรือยังไง
ใครซื้อใครซื้อ
ยังไง
พี่เล็ก
ให้ใคร
ซื้อกันเองครับ
ต่างคนต่างซื้อเหรอ
ต่างคนต่างซื้อ
ไม่ใช่หรอก
ใช่
อะไรอ่ะ
ต่างคนต่างซื้อให้หรือยังไง
ใช่เหรอ
ต่างคนต่างซื้อใส่กันเอง
ไอ้จริงเหรอ
ใช่
ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าเล็กซื้อ
ยังไม่
นัดหรอ
ให้น้องน้องซื้อให้เล็ก
ใจเย็นๆก่อนยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็คือ
อ้าว
เออ
เออ
เป็น
มันเป็นแหวนคู่แต่ไม่ได้แหวน
เราไปทำงานมา
อ่า
อืม
มันเป็นส่วนหนึ่งของงานด้วยแต่ว่าก็
อืม
อ๋อ
แต่นานแล้วอันนี้
เออเออ
อ๋อ แต่เพิ่งมาใส่เหรอ
อ๋อนัดกันใส่เมื่อวานเฉยๆอ๋อ
ใส่นานแล้วแต่ อาจจะเพิ่งเห็น
ไม่ได้สังเกต
เพิ่ง
กัน
อ่
เห็น
อาจจะเพิ่งเห็นกัน
คือได้มา
า
ใช่
พร้อมกันเลย
จ้ะ
คือก็ไปซื้อด้วยกันครับผมแต่ว่าก็คือซื้อน้องก็ซื้อของน้องเราก็ซื้อของเราแต่ว่าซื้ออันที่มันเหมือนกันเพราะชอบเหมือนกันด้วย
อืม อ่า
มัน
แล้วเนาะ
คล้ายๆเหมือนกันเลย
มีเรื่องความเชื่อไหมว่าแบบว่าเออใส่เพื่อแบบ
ของเห็นของโบใส่นิ้วชี้ป่ะ
เป็นยังไงเป็นของแทนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยอเล็ก
ไม่เลยอันนี้คือเป็นความชอบด้วย
อืม
อ่า
แล้วมันก็แต่ว่ามันก็ใส่คู่กันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องใส่นิ้วชี้มั้ง
อืม
ใช่นิ้วชี้
อ่าอ่า
เล็กใส่นิ้วก้อย
อ่า
ทำไมถึงเป็นลาย
แต่ไม่ได้มีความหมายอะไรครับผมก็แค่
อ่า
ไม่ได้มีไม่ได้
มันสวยชอบ
อ๋อคือชอบ
อืม
รุ่นนี้มาด้วยกันทั้งคู่แล้วใช่รุ่นเดียวกัน
ลายเหมือนกันชอบลายนี้เหมือนกัน
แต่เมื่อวานที่ใส่ไปคือตั้งใจนัดใส่กันไป
ของทิฟฟานี่
หรือบังเอิญ
มันเป็นแหวนติดนิ้วเป็นแหวน
อ๋อใส่อยู่
อ่า
ติดนิ้วน้องก็จะใส่ตลอดเลยก็ใส่
แล้ว
อ๋อเล็กเอา
ตลอดอยู่แล้ว
หลายคนก็แซวว่าทำไมไม่นิ้วนางไปเลยใส่นิ้วนางสิ
ก็
เออ
เออ
ถึงบอกว่าให้ใจเย็นๆ
เออ
ว่าเนี่ยซื้อใส่กันเองแล้วก็ชอบเหมือนกันเฉย
อืม
ถือเคสไม่ถือคู่เราไม่ได้ถือเคส
อ่า อืม
ๆคอเคล็ดคู่เราคอเคล็ด
พอเคสอย่างเดียวอืมตามวัย
จริงๆจริงๆเป็นการเหมือนแบบแอบลองถามไซส์ไป
เดี๋ยวเขาได้รูปเลย
ล่วงหน้าหรือเปล่า
มีหมดแล้ว <laughs> มีหมดอยู่แล้ว
อ๋อ <laughs> มีครบทุก
อ่ะแต่ก่อน
อ่าเละ
นิ้วเหรอ
ก่อนหน้านี้เหมือนมีพรีเวดดิ้ง
อ่าล่าถาม
พรีเวดดิ้ง
เนาะ
รูปปรีวาเลนไทน์
พรีวาเลนไทน์เหมือนถ่ายพรีเว
ปีวาเลนไทน์ปีวาเลนไทน์
เออยัง
ดดิ้ง
เขาก็แซวกันเหมือนพรี
ไงคะ
อืม
เออรูปเซตนั้นคือยังไงคะเล็ก
ก็น่ารักดีครับผมก็ พี่ลูกนัทเจ้าของเบเนดิกนะเขาชวนน้องไปถ่ายเป็นคอนเทนต์วันลงวาเลนไทน์กันเฉย
อ๋อ
อ๋อ
มีความเซ็ก
สวยไหมฮะถือว่าแบบถูกใจเราช่วยออกแบบเองไหม
อืม
mood and tone
ถ้า
คือเล็กก็มีส่วนช่วยเล็กอยากได้แบบ mood mood ไม่ได้อยากได้แบบหวานแหววอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อ่า
แต่มันมีไอ้มันแอบใส่ความเซ็กซี่ไปเยอะมากเลยนะ
เขาก็
เออยังไงล่ะน่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ถึงเซ็กซี่ขนาดนั้นนะฮะ
อื
อืม
มแต่ทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้โหจึ้งเหมือนกันนะ
ทุกคนแซวเหมือนภาพพรีเวดดิ้ง
เออใช่เขาบอกว่า
เออ
แต่เล็กเห็นคอมเมนต์ส่วนใหญ่แบบจะชวนแฟนไปถ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋อเป็น
ในคอมเมนต์จะเป็นแบบ
า
reference
เออ
อ่า
แต่คนก็บอกว่าพรีเวดดิ้งนะก็เยอะนะ
เออ อืม อืม
อ่ะก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ หรือว่าพรีเวดดิ้งเรามันจะต้องแบบยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้
ยิ่งกว่านี้
ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
ยัง